นานๆมาทีนะฮะแล้วก็มาใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ล้อซีลวดนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะจดทะเบียนนี้จะเป็นสีแดงนะฮะสีแดงดำนะครับมีทั้งหมดอยู่2สีนะฮะก็จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ วันนี้ก็วันที่7นะฮะมิถุนา2567นะครับวันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ คันนี้รถผลิตวันที่1มิถุนา2567นะครับ ส่วนวันนี้วันที่7มิถุนา2567นะครับ คันนี้ก็ผลิตได้6วันนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อซีลวดนะฮะหรือว่าตัวรองท็อปปี 2024 นะครับ ก็ผลิตได้6วันนะฮะรถมาถึงร้านนะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะหรือว่ากำลังมองหารถใช้งานสักคันนะครับ บางท่านนี่ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับวันนี้มี Honda Wave 125 ล้อซีลวดนะฮะมาแนะนำนะครับ สำหรับตัวล้อซีลวดมีมาทั้งหมดอยู่2สีนะครับก็จะมีสีแดงนะฮะกับสีน้ำเงินนะครับผมนะสีดำไม่มีแล้วนะครับก็มีแค่สีแดงกับ สีน้ำเงินนะฮะ2สีนะครับส่วนตัวล้อแม็กมีทั้งหมดอยู่4สีนะครับ ก็จะมีสี ดำแดงนะครับ สีขาวน้ำเงินสีเทาแล้วก็สีแดงนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อซีลวดนะฮะล้อซีลวดก็จะเป็นดุมใหม่ล่าสุดนะฮะ ดุมก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ซีลวดใหม่วงล้อใหม่นะครับซีลวดนี่28ซี่นะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะที่ ซื้อไปเปลี่ยนใส่ขอบโลนะฮะก็ต้องเปลี่ยนดุมยกชุดนะฮะทั้งดุมแล้วก็จานดิสนะครับผมนะฮะ แต่ว่าเนื้อสีเขาสวยนะครับนี่ฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะฮะ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนสีแดงนี่สวยนะครับนี่ฮะ สีแดงเงาทั้งคันเลยนะครับแล้วก็มีกระจังหน้าแบบชุบโครเมียมตรงนี้นะครับ เนี่ยสีแดงนี่สวยนะฮะสีแดงนี้จะเป็นสีแดงเงานะฮะ สีแดงนี้คนละตัวกับตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กนี่จะเป็นสีแดงด้านนะฮะส่วนล้อซี่ลวดตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงเงานะครับนี่ฮะ ดุมใหม่จะเป็นดุมแบบนี้นะฮะจานดิสก็รูก็จะใหญ่นะครับผมนะฮะส่วนปั๊มดิสเหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ก็ ถ้าอยากใส่ล้อแม็กก็ซื้อยกชุดใส่ได้เลยนะฮะซื้อล้อแม็กกับจานดิสนะฮะแต่ว่าปั๊มดิสใช้ได้นะครับผมนะฮะ ขนาดยางนี่เหมือนเดิมนะขนาดยางนี่ 70/90 ขอบ 17 นิ้วนะยางนอกก็ใช้ของ V Rubber นะครับผมนะฮะ ในส่วนของราคานะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ ของเราขายอยู่ที่ 56,500 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ 56,500 นะครับ เอกสารในการออกรถนะฮะก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับออกรถได้เลยนะครับผมนะจ่าย 56,500 เอารถไปขี่ได้เลยนะครับ อันนี้คือราคาเงินสดนะครับผมนะส่วนเงินดาวน์นะฮะสำหรับคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็สามารถซื้อได้ทั้ง เงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินผ่อนก็จ่ายรับรถเริ่มต้นอยู่ที่350 บาทนะครับ ร้านของเรานะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับสำหรับท่านใดที่อยากซื้อเงินสดนะฮะร้านไหนไม่ขายมาซื้อที่นี่ได้นะครับของเราขายให้นะฮะเงินสด 56,500 บาทนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ตัว ล้อซีลวดนะฮะหรือว่าตัวรองท็อปปี 2024 นะครับนี่ฮะ ตัวนี้เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงเงานะฮะแล้วก็จะมีสีดำนะฮะ สีดำนี่ก็เป็นสีเงาเหมือนกันนะครับนี่ฮะ แล้วก็เงาตรงนี้ด้วยนะครับผมนะ ตัวนี้รองท็อปก็มีตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะฮะส่วนระบบไมค์ก็เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะฮะก็จะมีโหมด ระยะทางนะฮะ เกจ์น้ำมันแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์อยู่ในนี้เลยนะครับนี่ฮะ สีแดงนี่สวยนะครับก็มีอยู่2สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะก็จะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ นี่ฮะโลโก้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ แล้วก็มีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ส่วนข้างหลังนะฮะข้างหลังก็เป็นดำนะฮะข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะฮะแล้วก็ วงล้อแล้วก็ดุมเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ เหมือนเดิมเลยนะครับก็สามารถใส่ขอบได้นะฮะหรือว่าจะขับเดิมๆก็ได้นะครับขนาดยางนี่ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะครับ ฝาครอบท่อก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะสวยมากนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่นี่รับประกันให้ 6 เดือนนะฮะหรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์นี่รับประกันให้ 3 ปีนะฮะ 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะสำหรับ Honda Wave 125 ล้อซีลวดนะฮะปี 2024 นะฮะ สีแดงใหม่สวยนะครับ คันนี้ก็นี่ฮะใหม่ล่าสุดเลยนะฮะรถผลิตวันที่ 1 มิถุนายน 2567 นะฮะส่วนวันนี้วันที่ 7 นะฮะรถมาถึงนะครับ เนี่ยสีแดงนี่สวยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะฮะราคา 56,500 แนะนำเวฟ125 ล้อซีลวดนะน่าขี่น่าใช้มากนะครับผมนะ ตัวนี้ก็เป็นระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับ เติม 1.4 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ 55,200 นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับ 55,200 นะครับ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ 56,500 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมภาษีพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ จ่าย 56,500 เอารถไปขี่ได้เลยนะครับผมนะ ถังน้ำมันนี้ก็จุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะฮะ ตัวนี้กันตกจะเป็นสีดำนะ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงนะฮะ หมายเลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะ ยูบอกก็ใหญ่นะ ใส่หมวกกันน็อกได้ เต็มใบได้1ใบนะฮะสำหรับ U-Box นะฮะ แล้วก็นี่ฮะสมุดรับประกันก็มีให้ทุกคันนะครับผมนะ ก็รับประกันทั้งคัน 3 ปี 30,000 กิโลเมตรนะฮะ ส่วนระบบหัวฉีดก็ที่ผมบอกนะฮะรับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับผมนะ ครั้งแรก 1,000 กิโลนะฮะพอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคา 56,500 นะฮะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ 0921577129 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมนะ Honda Wave 125 ล้อซีลวดนะฮะตัว 2024 นะฮะตัวนี้จะเป็น ล้อซีลวดสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะฮะหรือว่าตัวรองท็อปนะฮะ ตัวนี้แตกต่างกับตัวล้อแม็กก็แค่ล้ออย่างเดียวนะครับผมนะส่วนนอกนั้นก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่า ท่านใดนะฮะเคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะแต่ว่ายังไม่รวมประกันรถหายนะครับ 56,500 นะครับส่วนประกันรถหายนะฮะถ้าใครอยากทำก็สามารถทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละ 950 บาท 2 ปี 1,300 นะครับ ถ้าไม่ทำก็จ่าย 56,500 เอารถไปขี่ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ